สวัสดีครับ เกษตรต้องมีเกียรติ มีกิน ต้องนั่งเครื่องบินและนอนโรงแรมห้าดาวได้ครับผมวันนี้ พบกับผมนะครับสรศักดิ์ ไวจันทึก หรือเรียกสั้นๆว่าขวานนะครับผม อ่าเป็นศูนย์เรียนรู้เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตัวผมเองนะครับมีโอกาสได้รู้จัก กับทางพิพิธภัณฑ์เกษตร และได้มีโอกาสเข้าไป ร่วมงานกับทางพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ ในนามของเครือข่ายของสวนลุงโชคนะครับ และหลังจากนั้นก็มีโอกาสนะครับได้เข้าร่วม โครงการผู้สืบทอด วิถีเกษตรนะครับ กับทางพิพิธภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ได้ขับเคลื่อนร่วมกับพิพิธภัณฑ์มาจนเป็นศูนย์เรียนรู้เครือข่ายของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับผม สำหรับตัวองค์ความรู้ และกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้ของผมนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เกษตรอินทรีย์นะครับ การปลูกผักสลัดนะครับ การปลูกผักอินทรีย์นะครับผมตลอดไปถึงจนการเก็บเมล็ดพันธุ์ของผักสลัดอินทรีย์ รวมถึง เรื่องของ เมล็ดพันธุ์ของหอมแขกอินทรีย์นะครับผม นอกจากจะเป็นศูนย์ เรียนรู้เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร ก็ยังเป็นเรื่องของศูนย์เรียนรู้เรื่องการเพาะปลูกหอมแขกของอำเภอวังน้ำเขียวด้วยนะครับผมครับแล้วก็กิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับทางพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการนำผลผลิตการเกษตรอินทรีย์จากทางแปลงทางศูนย์นะครับ ไปร่วมจำหน่ายในงานตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ได้ร่วมจัดนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ให้ ผู้ที่สนใจที่มาเข้า เที่ยวชมทางพิพิธภัณฑ์เกษตรนะครับผม แล้วก็ตลอดถึงร่วมประชุมและก็การจัดงานมหกรรม ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะวัน ดินโลกนะครับผม แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ขับเคลื่อนร่วมกับทางชุมชนนะครับ ก็คืออ่าตั้งแต่เรื่องของการ รวมกลุ่มนะครับทำการเกษตรนะครับทำกิจกรรม กลุ่มในเรื่องของการ ปลูกผักอินทรีย์ รวมถึงหอมแขกอินทรีย์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำเรื่องอนุรักษ์พื้นที่ป่าชุมชนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราขับเคลื่อนร่วมกันกับชุมชนครับผม และการจัดการแปลงของทางฟาร์มนะครับผมเนื่องจาก ทางฟาร์มนะครับเป็นได้รับการจัดสรรพื้นที่จากสปก.หรือสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับจำนวนสองไร่ครึ่งนะครับ ด้วยพื้นที่ที่มีขนาดเล็กนะครับผมการออกแบบ กิจกรรมในแปลงจึงเป็นลักษณะของการทำน้อยได้มากนะครับผมการปลูกพืช ที่มีราคาค่อนข้างดีราคาไม่แกว่งตามท้องตลาดนะครับผมแล้วก็มีจัดสรรพื้นที่ออกเป็นส่วนๆนะครับก็คือมีในเรื่องของพืชอายุสั้นนะครับสำหรับเป็นรายได้รายเดือนนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ โบนัสประจำปีก็จะเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์และไม้ผลบางส่วนนะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีพื้นที่อีกบางส่วนนะครับที่ ปลูกในเรื่องของไม้ป่าไม้เศรษฐกิจเพื่อสร้างเป็นบำนาญให้กับตัวเองในช่วง เกษียณอายุการทำเกษตรนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพาเดินไปชมแปลงกันนะครับผมตามไปเลยครับ นะครับและนี่ก็เป็น นะครับ แปลงผักในโรงเรือนนะครับอันนี้เป็นชุดเล็กอันนี้เราเพิ่งลงลงปลูกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเนาะเราจะเห็นว่านะครับ แปลงจะไม่แฉะนะครับขนาดฝนตกทุกวันนะครับเนาะและฝั่งทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็น แปลงผักถัดไปแล้วก็จะเป็นโรงเรือนเพาะกล้าอย่างง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูโรงเรือนเพาะกล้าอย่างง่ายกันครับผม ไปครับเดินไปดูกัน let's go ครับและนี่ก็เป็น โรงเรือนเพาะกล้านะครับอย่างง่ายนะครับสังเกตว่านะครับก็จะมี ตัวพลาสติกนะครับ สำหรับป้องกันฝนนะครับแล้วก็จะมีสแลนนะครับสำหรับป้องกันแสงแดดนะครับเพราะว่าต้นกล้าเนี้ย ถ้าเจอแดดจัดเกินไปเขาก็จะอาจจะเฉาได้นะครับผมเนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอย่างง่ายนะครับต้นทุนหลักร้อยนะครับเนาะสามารถทำได้ง่ายๆนะครับทุกคนนะครับแต่นี่ก็เป็นต้นกล้านะครับของเรานะครับ ซึ่งเราจะเน้นเพาะต้นกล้านะครับทำต้นกล้าให้แข็งแรงก่อนย้ายไปปลูกนะครับ อันนี้ต้นกล้าก็อายุอยู่ที่ ห้าวันประมาณห้าวันนะครับอ้าวเจอศัตรูพอดีครับนี่สังเกตนะครับจะมีนี่ครับตัวฉกาจนะครับหอยทากนะครับ อากาศเย็นๆเริ่มออกมานะครับโดยเฉพาะกลางคืนนี้เขาชอบมาหากินนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็น ชุดที่เราเพาะเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเทคนิคอย่างหนึ่งของของทางเรานะครับ ก็คือเราจะเพาะลงถาดเพาะเลยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ผ้าคลุมอย่างนี้นะครับ สองคืนนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดผ้าโดยรดน้ำผ่านผ้าเช้าเย็นสองคืนนะครับ ซึ่ง มันก็จะช่วยรักษาความชื้นนะครับเนาะ จะทำให้เมล็ดสลัดเนี้ยงอกดีนะครับ นี่สังเกตเมล็ดนะครับ นี่จะเริ่ม
อันนี้คืนเดียว
เริ่มใกล้จะงอกแล้วนะครับเนาะนี่หนึ่งคืน เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไป แล้วก็พรุ่งนี้เราจะเปิดผ้าได้นะครับเนาะ ครับ ครับ และนี่ก็เป็น แปลงผักนะครับ อนอกโรงเรือนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างในกับนอกโรงเรือน ซึ่งนอกโรงเรือนเนี้ย ข้อดีของมันก็คือไม่มีต้นทุนเรื่องการสร้างโรงเรือนนะครับ แต่ก็จะมีปัญหา ในฤดูฝนนะครับ ซึ่งเราก็จะเตรียมแปลงยาก และผักก็อาจจะได้รับผลกระทบกรณีที่ฝนชุก โดยเฉพาะฤดูฝนนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังเตรียมแปลงไว้นะครับเนาะตากดินเพื่อรอลงกล้าผักสลัดชุดถัดไปครับผม หลังจากที่เราได้นำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในพื้นที่นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับในเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันนะครับ เช่น ภูมิคุ้มกันในเรื่องของ สังคมก็คือทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับผม ภูมิคุ้มกันทางด้านสุขภาพก็คือทำให้เราได้มีอาหารที่ปลอดภัยมีอาหารที่หลากหลายไว้ไว้กินไว้ทานนะครับผม และอีกอันนึงนะครับก็คือภูมิต้านทานทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ในกรณีที่เกิดวิกฤตหรือเกิดโรคระบาดนะครับ เกษตรกรที่ทำในเรื่องของเกษตรผสมผสานเนี่ยอย่างน้อยๆก็จะมีอาหารไว้กินไว้ทานนะครับ ก็เป็นภูมิคุ้มกันทางด้านเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับผม และก็ฝากไว้ครับสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของ การทำเกษตรอินทรีย์ การ ปลูกผักสลัดอินทรีย์ครบวงจรนะครับผมก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมหรือเข้ามาทำกิจกรรมที่ฟาร์มได้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ การฝึกทำวัสดุเพาะนะครับผมการ เพาะกล้าปลูกผักนะครับผมการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักสลัดอินทรีย์ การปลูกหอมแขกอินทรีย์ การเก็บเมล็ดพันธุ์หอมแขกนะครับผม รวมถึงนะครับกิจกรรมในเรื่องของลักษณะ กางเต็นท์นะครับ กิจกรรมเช่นเรียนรู้อยู่กินจำลองการใช้ชีวิตลองเป็นเกษตรกรมาใช้ชีวิต แบบวิถีเกษตรอินทรีย์สัมผัสธรรมชาตินะครับท่านที่สนใจก็สามารถ ติดต่อได้นะครับทาง Facebook Page นะครับชื่อว่าฟาร์มสุขฟาร์มออร์แกนิกนะครับผมหรือทางเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สวัสดีครับ